ให้สอนเรื่องบนโต๊ะให้ป่ะ
ไม่ต้องหรอกมั้ง อะไรเข้าป่าเด้อกินได้หมดแหละ ชิวๆอ่ะกูทำให้
มีพี่ชายคนใหม่แล้ว แกคงไม่อ้อนฉันแล้วมั้ง
พี่ก็ ยังไงเราก็เป็นพี่น้องน้ำแตกเสมอ
นี่ แกไม่เคยพูดเล่นอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นมีนะ
คือที่กูหมายถึงอ่ะคือ เราสองคนอ่ะ ชื่อเกี่ยวกับน้ำเว้ย อย่างกูอย่างเงี้ยรหัสเกี่ยวกับทะเลภูเขา วาลิสก็แปลว่าน้ำแบบน้ำทั้งหมดอ่ะ แล้วอย่างเนี้ยชื่อซิลอันนี้ฮีโร่ไม่ต้องสืบเลยคือเกิดมาเพื่อเป็นทหารโดยแท้เลยไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว <laughs> เซ็งว่ะ พี่แล้วเราสองคนอ่ะก็คือคู่หูยาเสพติดนะ
ยาเสพติดอะไร
ไอเนี่ยชื่อเต็มมันคือป๊อปปี้ ซึ่งแปลว่าดอกฟินชนิดหนึ่งฮีโร่ก็ ฮีโรฟินฮีโรฟินฮีโรฟินฮีโรอีนได้ปะ
มึงก็แถได้เนาะ
<laughs> มั่วไปก่อน <laughs> อ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวกินเอง
กินอุตส่าห์หั่นให้ นะ คำเดียว นะ คำเดียว นะ อร่อยปะ